จะเอออะไรวะเนี่ย
เอ้ย
เอออะไรวะเนี่ย
เอ้ยฉันสวยไหมชอบฉันไหม
วายกูโอ้ย เดี๋ยวลูกดูเครื่องบินลำนี้นะเดี๋ยวมันจะบินให้ดูนะลูกนะ ดูนะลูกนะเอ้ยไปแล้วเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยสัตว์มึงเจอกูแน่เดี๋ยวก่อนกูแอบก่อนกูแอบก่อนกูแอบแล้วมึงมายังมายังมึงมายัง
เอ้ยอะไรวะ
ไอ้
โอ้ยช่องทีวีนี่น่าดูจังเลยเนาะ
โอ้ยแม่มนุษย์แม่งมึงดูทีวีแล้วโอ้โหกูนั่งจ้องมึงตั้งนานแล้วเนี่ย
โอ้ทีวีน่าดูจังเลย
ทีวีของมึงน่าดูแต่กูดูไอ้นี่ดีกว่า กูอยากกิน
นี่แหละผับแมวโอ้โหนี่เพราะมากเลยโอ้โห
ฟินฟินเลย
โอ้ต้องเที่ยวทุกคืนเลยมันมาเพลงนี้มันเพราะจริงๆแม่งเอ้ยตัวอะไรวะเนี่ยแม่งทำไมมีไฟกระพริบอย่างงี้กูงงไปหมดแล้วเนี่ยโอ้ยกูไม่กล้าเดินเลยอุ้ย
อะไรอะไรของมึงวะเนี่ยแมวโอ้โหกูงงตึ๊บเลย